ตอนนี้กลางคืนเมืองระยองของเฮากะประดับตกแต่งไฟแล้วเด้อ ถึงสิอยู่ในช่วงยังไว้อาลัยของสมเด็จพันปีหลวงอยู่กะซ่างเนาะครับเนาะ แต่ว่าปีใหม่ของปวงชนชาวไทยเฮากะจั่งสิดำเนินต่อไปอยู่ กะทางจังหวัดระยองกะมีการตกแต่งเฉลิมฉลองปีใหม่อยู่ใน ก็ถือว่าก็สวยงาม ถึงสิอยู่ในช่วงไว้อาลัยกะซ่างนะครับ ก็ยังเป็นอย่างเรียบร้อยละ บ่ถือว่าโฉ่งฉ่างดอก ก็เพิ่นจัดได้ แสงสีก็ขึ้นมาเนาะครับ เฮ็ดให้เมืองสวยงาม ก็เมืองระยองก็มีอุตสาหกรรม มีหาดสวยงามอยู่หลายหม่องหลายบ่อนเด้อเนาะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียวล่ะ เมืองระยองก็เลย มาตอนนี้เพิ่นประดับไฟครับ สวยงามเลยทีเดียวเนาะ มาเมืองระยองนะครับ เมืองสุนทรภู่เพิ่นว่า <laughs> สวยงามเลยทีเดียว ทั้งห้างต่างๆ เพิ่นก็ให้ความร่วมมือนะ จัดแสงสีเสียง ถนนเส้นนี้คือถนนสุขุมวิทเฮานี่เอง หมายเลข 3 เพิ่นว่า ถนนหมายเลข 3 ถนนสุขุมวิทเนาะ มุ่งหน้าไปชลบุรี เส้นทางหลังก็ระยอง ในเมืองระยองของเฮานี่ละ มุ่งหน้าไปนี่ก็คือชลบุรี มาท่องเที่ยวกันเด้อพี่น้อง เลิกงานค่ำครับ โอ้ย หิวข้าว ข้ามทางไปหาแนวกินข้าว มีบ้านร้านเฮาอยู่นี่ ไปกินข้าวจักหน่อยก่อน บ่ไหวละ หิวข้าว โอ้ย เลิกงานค่ำครับอีพ่อเอ้ย หาแนวกิน บรรยากาศคือเก่า โต๊ะนี่เหมาไว้แล้ว เฮ้ย มืดตึ๊บ มันแต่งร้านทางนั้น โอเคเด้นะ พุ่นทางพุ่นมีเสียง แต่ว่าคนละร้านมันเป็นสีสันสดใส ร้านกับข้าวเพิ่น ยามมื้อเช้าก็บ่มีนี่ ผมย่างมาบ่มีร้าน ยามมื้อแลงก็มี ชื่นแจ่มใส มาแล้ว เอาน้ำมาให้ก่อนแล้ว ป๊าด น้ำแข็งคือเอามาหลายแท้เนาะ บัดนี้กินผู้เดียว นั่งอยู่นี่จักเที่ยงคืน กินน้ำแข็งนี่บ่ <laughs> ขอบคุณครับ จั่งหวะ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง นั่งกินน้ำแข็งอยู่นี่แหละ จั่งหวะ บ่เป็นหยังครับ มาอีกแล้วครับ ข้าวผัดปลาหลาย เต็มคาราเบลเลย กินข้าวแลงกับบรรยากาศ อากาศทะเลเย็นๆ ฝั่งนั้นทะเล ฝั่งนั้นทะเล เสียงคลื่นซัดดาด จวดจวดกับกินกับข้าวแซ่บ ฝีมือได้